เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็จะไปอยู่จันทร์ยาวๆเลย
ไม่อยู่นั่นไปแหละ
ไม่จะไปอยู่เป็นช่วงเป็นช่วง
ยังมาชูหรอกอยู่ทำไม
ก็ไปอยู่จันทร์6 เดือนกลับมาอยู่กับแม่อีก3 เดือน6 เหลือ 9แล้วก็ไปอยู่กับ ใครอีกทีเนี้ยเหลืออีก3 เดือนอ่ะ
อยู่กับใคร3 เดือนแหละ
อีก3 เดือนอยู่กับใครเหรอทีเนี้ย หนึ่งแบบ
อยู่กับกิ๊กเหรอ
ไม่อยู่3 เดือนอยู่กับแม่พอ เพื่อนไม่ต้องอยู่หรอกอยู่กับพี่แพรรี่พออ่ะงั้นอยู่กลับมาหาแม่3 เดือน ไปหาพี่แพรรี่สัก6 เดือนแล้วกันที่เหลือแบบเที่ยว ทำงานเที่ยว
แล้วแต่
แต่ก็เที่ยวกับพี่นั่นแหละ พอจบมาบอกว่าไม่มีใครแล้วเพื่อนก็มีแฟนกันหมดแล้ว เนาะ
แต่ก่อนจะมาอยู่ด้วยต้องมาแต่งงานก่อนนะไม่แต่งงานเข้าบ้านไม่ได้นะผิดผี
เอาต้องแต่งต้องเอาสินสอดเข้าไปขอเลยเหรอ
ใช่ต้องแต่งงานก่อนไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้มึงผิดผี
เอาดี
จริง ต้องแต่งก่อนก่อนจะย้ายบ้านต้องแต่งก่อน
แล้วฟอร์ดจะเก็บเงินครบไหมเนี่ย
เก็บได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นแหละอ่ะเก็บได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เอาดีจริงนะ
จริง
แค่ไหนแค่นั้น
มีแค่ไหนเทหน้าตักมาเลย
แล้วถ้าสมมติฟอร์ดทำงานได้อย่างเงี้ยเงินก็คือต้องเป็นของแบบตัวของเมียอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะกระเป๋าใครกระเป๋ามันสิแยก
เอาเหรอ
ไม่รวมก็เธอทำได้เงินเธอส่วนตัวเธอก็เงินเธอแยกค่ะ
โอเค ได้ งั้นถ้าสมมติฟอร์ดทำงานได้ก็เป็นให้ฟอร์ดใช้เลยใช่ไหม
ได้
โอเคได้งั้นค่าแรงฟอร์ดได้เดือนเท่าไหร่เนี่ยเป็นบาเลต้า
เดี๋ยวดูก่อน ดูแล้วแต่ลูกค้า
ขอเดือน3,500พอ
โอเคแม่รีบบอกโอเคเลย แม่แพงไปนะ 3,500 เขาอยู่กินกับเรานะ 2,000 ก็เอาแล้ว
อุ้ย ขอบคุณครับ
ค่าขนม2,500พอ
จริงๆฟอร์ไม่ต้องการค่าข้าวค่าอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าแบบแม่อารมณ์เขาทำให้กินทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ก็
ตื่นมาฟอร์ต้องมีแบบมีกุ้งมีอะไรกินหมดแล้วอ่ะ
เพราะถ้าเธอไม่จ่ายเงินเดือนไม่
พอกันไปลูก
ข้าวให้นะ
แม่บอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินเดือนก็ไม่มีเงินซื้อกับข้าวแม่บอก
<laughs> เฮ้ย
อะไรหรอ
ค่ากาแฟพอขายกาแฟ
ไอ้ปุ้ยมัน มากเลยนะเรียกมันมา
อุ้ย
ไม่ยอมให้มาตี
ครูชลัน
เรียกมาตีก็มันไม่หนีนะเวลาเรียกมันมาตีอ่ะ
ครูชลัน น่ารักคู่นี้ กินปลาไปทุกมื้อ <laughs> พี่บอกว่ากินปลาทุกมื้อเลยเหรอ
ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าต้องมาแต่งงานก่อนถึงจะมาอยู่บ้านได้ทุกคนเห็นด้วยไหมคะใครเห็นด้วยกดหนึ่งมา
ทำไมกลัวฟอร์ดไม่จริงใจเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้คนอยู่บ้านเดียวกันมันก็ต้องเป็นสามีภรรยาไง
กดหนึ่งไปเลยนะแหม ใส่ซองให้ด้วยแล้วกันกดหนึ่งมาเนี่ยคนกดหนึ่งมาเดี๋ยวจะไปดูไลฟ์ย้อนหลังให้หมดเลยที่กดหนึ่งมาแล้วไม่ใส่ซองอ่ะโดนแน่
สินสอดแม่ขอเงินหาบหนึ่งทองปี๊บหนึ่งพอ
เงินหาบหนึ่ง ทองปี๊บหนึ่งเงินหาบหนึ่งก็เอาเหรียญมาติอย่าฉลาดเดี๋ยว
ได้หอบหนึ่งถ้าเอาเหรียญไปแล้วก็ข้าวสารไหมครับแม่ที่บ้านผมมีข้าวเปลือกเยอะ <laughs> ต่อข้าวเปลือกก็ไหมครับ
นี่ลงมา เอามาข้าวปงข้าวเปลือกข้าวสารข้าวเปลือกเอามาให้หมดข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ได้
ตัวฝากเอาข้าวเบอร์รี่มาฝากแม่มั่ง
อ๋อได้ครับแม่เดี๋ยวบอกแม่ให้ครับข้าวเบอร์รี่
แลกกันแล้วเดี๋ยวเขาส่งนี้ไปให้ยายส่งมา
อะไรครับ โอเคเดี๋ยวขอถามเดี๋ยวขอจะโทรไปถามแม่ก่อนว่ายังมีอยู่ไหม
ถ่ายรูปหมากยายมาให้ดูหน่อยสิที่ยายกินอ่ะว่าเป็นเนื้อแบบไหน
ได้ครับก็เหมือนที่เพชรบุรีกินอ่ะ
ฉันไม่กินหมากหล่อนก็ต้องตื่นก่อนนะ
กลับบ้านนะ
เดี๋ยวหล่อนจะโดนนะ
ไป ยายจะเข้าบ้านอาบน้ำแล้วค่ะ ยายกินไอ้นั่นก็อร่อยนะนั่นข้าวต้มมาเยอะ
อุ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยว
บูพี่คุณ
หมด
ใหม่แบบ
โง่
เอา
คุณ
เลย
มากิน
ใหม่แบบ
เอาป่ะ
เอามากิน
โคตรเปย์เลยอ่ะ
ฮะ
ยายกิน
คุณใหม่โคตรเปย์อ่ะพี่พอดี
เขาใครไม่รู้เนี่ยเขาใครไม่รู้นะเหมือนเคยรู้เขาเคยบอกว่าเขาเป็นใครอยู่แล้ว
ทำไมเขาเยอะมีเงินเยอะจัง
เขามีเหรียญเยอะไงเขาเป็นเทพ TikTok
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ขอคนประคนชัยไหมคะใช่ครับคนประคนชัยคนพระพชัยครับแต่อีก
แล้วจะ มาแต่งเมื่อไหร่ไหนบอกมาสิ
หน่อยว่าเป็นคนจันทร์นะครับ
นะ
ก็ขอเก็บเงินฟอร์ดบวชเสร็จปุ๊บใช่ไหมปีนี้เสร็จปุ๊บปีหน้าก็เก็บเงินเสร็จปุ๊บแล้วก็ปีต่อไปก็ไปขอเลย
คนดู4,000เป็นพยานนะคะ
เตรียมเลย เงินเหรียญหนึ่งหาบ เงินเหรียญหนึ่งหาบ
มีคนบอกนานไปนานไปนะมีคนบอก
ไม่นานครับไม่นาน
งั้น ช่วงที่ยังไม่แต่งก็อยู่เข้าบ้านไม่ได้นะก็นอนลงไปก่อนนะ
โอ้ย
เดี๋ยวมานอนกับแม่ฟอร์ด
ว้าว
มานอนหลังนี้กับแม่
นี่นอนข้างนอกนี่นอนโซฟา
อย่างน้อยก็มีแม่อยู่
ไม่ให้เข้าห้องนอนนะนอนโซฟานะ
ได้นอนข้างล่างกับแม่ก็ได้
นอนชั้นล่างกับแม่ไปนะ
บ้านนั้นแม่ใหญ่สุดแล้ว
จบ
เข้าบ้านนะ
จบ บ้านนั้นแม่ใหญ่สุดแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอ่ะ
สรุปฉันเป็นลูกเก็บ
<laughs>
ยังเลย ยัง
แม่ชนะเลิศมีคนบอก
โอ้มาก แม่เชียร์
แม่น่ารักมากมีคนบอกอุ้ยมีแต่คนชมแม่เลยเห็นไหมล่ะแม่ ที่สุดเลย
อะไรอีกอ่ะ
เปล่าครับคอม มันหนักพี่ไปรีอีก6
โอ้
นาทีอ่ะขอจะลงแล้วนะ
โอเคไปเลยไปไหนก็ไป
ขอจะไปอาบน้ำไปเตรียมตัวนอนก่อน คุณแม่เอ็นดูปกรณ์มากๆเลยเฮ้ยน่ารักมากเห็นไหมล่ะ คอยบอกแล้ว พี่แพรรี่อยู่อำเภออะไรคะมีคนถาม
ผ้าใหม่ค่ะ ผ้าใหม่จันทบุรี ทำไมอ่ะ
เอ็นดูแม่น่ารัก
แม่ก็รัก
แม่อาน่ารักมาก
แม่ก็รักลูกเขยเนาะ
<laughs> คุณติ๊กมาอีกแล้วอ่ะพี่แพรรี่
อะไร
คุณติ๊กมาอีกแล้ว
คุณติ๊กว่าไง
คุณเชื่อไหมคุณติ๊กอ่ะเป็น FC ตลอดกาลเลยนะมีอะไรจะบอก พี่อยากรู้ไหมพี่อยากรู้ไหม
ว่า
ถ้าของเราอ่ะพี่อยากรู้ไหมล่ะ
พูดให้ฟังหน่อย
แต่พี่ห้ามว่าคุณติ๊กนะ
เพราะว่ามันเป็น
ผมไม่อยากเมาเลย สงสารคุณติ๊กคุณติ๊กโดนพี่แพรรี่วีนแน่เลย
ถ้าพูดไม่ดีก็จบ
ห้ามวีนนะ
เขาพูดไปเถอะ
เชื่อไหมว่าตอนที่คบกับพี่แพรรี่อ่ะแกอ่ะสนับสนุนมากคุณติ๊กอ่ะแกมีอะไรแกจะเป็นคนพูดเลยอ่ะเข้าใจไหมพี่แพรรี่ มีอะไรแกก็จะแบบอุ้ยฟอร์ดเธอรักเขาใช่ไหมอะไรเงี้ยแกก็จะแบบประมาณนี้เสร็จปุ๊บมันมีช่วงหนึ่งที่ฟอร์ดอะเลิกกับพี่แพรรี่ แล้วแกบอกว่า ไม่อยากพูดไม่อยากเมาคุณติ๊กเลยอ่ะ
เอามาว่าเถอะ
น่ารักมากเลยนะ
เดี๋ยวจะพูดว่าอะไร
แกบอกว่าโอ๊ย ฉันอะบล็อกแพรรี่ไปแล้ว ทำลูกฉันเสียใจแกบอกอย่างนี้แกก็บล็อกไปแล้ว
เขา ก็มีสิทธิ์
แล้วแกก็บล็อกจริงนะ บล็อกพี่ไปเลยบล็อกจริงๆแบบไม่อยากเห็นแกไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรเลยแกก็บล็อกไปแกก็มาบอกเขาก็โอ๊ยคุณติ๊กอะไรเงี้ยมันก็ผ่านไปแล้วเสร็จปุ๊บพอจะกลับมาดีกันอ่ะแกก็ไปปลดบล็อกเพื่ออยากมาดู
นะ
แล้วเชื่อไหมแกอ่ะ อยากแกอ่ะกลัวแกกลัวพี่แพรรี่งอนแกบอกฟอร์ดแต่พี่แพรรี่ไม่รู้หรอก แต่พี่ไม่รู้หรอกว่าแกบล็อกหรือว่าไม่บล็อกอะไรเงี้ยแต่ฟอร์ดรู้แล้วทีนี้แกก็เลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวทักไปซื้อปลาดีกว่ากลัวพี่แพรรี่จะรู้ว่าบล็อกแกไปแกก็ทักไปซื้อปลามาหมด 2,000 กว่าบาท
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวขอไหนเอาชื่อมาเดี๋ยวเอาชื่อคุณติ๊กลงหลุมก่อน
แล้วเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยอวยไม่หยุดเลย
เหรอ
อวยพี่แพรรี่ไม่หยุดแล้วสอบแล้วสัมภาษณ์ฟอร์ดทั้งวันเลยว่าแบบฟอร์ด
เออ
เธอจริงจังนะเธอจริงจังใช่ไหมห้ามทิ้งนะห้ามทิ้งแพรรี่นะโอ้ยอย่างนี้ตลอดเลย
สรุปคุณติ๊กชอบ
แล้วเห็นไหมเรื่อง